5 สาเหตุที่ทำให้ฝ้าเข้มขึ้นและขยายวงกว้างขึ้น หลายๆคนนะคะกำลังดูแลเรื่องของฝ้าอยู่ แต่ก็กังวลว่าทำไมเนี่ยยิ่งมองดูฝ้ายิ่งเข้ม ยิ่งมองดูทำไมจากที่เป็นจุดเล็กๆ แต่ขยายวงค่อนข้างจะกินวงกว้างขึ้น วันนี้ลองมาดู 5 สาเหตุนี้ค่ะ ที่ส่งผลกับเรื่องฝ้า สาเหตุแรกก็นั่นก็คือเรื่องของครีมกันแดด ช่วงนี้ลองสังเกตดูว่าหลายคนไม่ได้ทาซ้ำระหว่างวันหรือเปล่า ไอ้ที่ทาตอนเช้า บางท่านทราบดีอยู่แล้วว่าควรจะต้องทาครีมกันแดดก็คือตอนเช้าเนี่ยทาเรียบร้อย แต่เห็นว่าช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดบ้าง ช่วงนี้ท้องฟ้าอึมครึม ก็เลยไม่ได้ทาครีมกันแดดซ้ำระหว่างวัน แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานอยู่ในออฟฟิศต้องเจอกับแสงไฟสีฟ้า เช่นแสงจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ แสงจากไฟนีออนต่างๆ พวกนี้สามารถกระตุ้นฝ้าได้ทั้งนั้น ถ้าทางที่ดีเราควรจะต้องทาซ้ำระหว่างวันค่ะ ให้เคร่งครัดเลย เหมือนกับว่าเราเองต้องดูว่าแสงสีฟ้าก็เปรียบเสมือนแสง UV ชนิดหนึ่ง เราจะต้องทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง ครีมกันแดดคือความจำเป็นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ลองสังเกตดูว่าช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่า ปาร์ตี้เยอะไปหรือว่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์ค่อนข้างจะมาก หรือมีความเครียดทำให้การนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อย นอนดึก หรือว่าติดซีรีส์นะคะ นอนไม่พอเพราะว่าดูหนังเยอะเกินไป หรือในเรื่องของความเครียดที่เข้ามา ไม่ว่าจะความเครียดในเรื่องของการเงินการงานต่างๆชีวิต ก็ส่งผลทั้งนั้นค่ะ การที่เรานอนไม่หลับนะคะ ฮอร์โมนข้างในมันก็ไม่สามารถจะทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ เพราะโกรทฮอร์โมนที่ดี เขาจะผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันดีขึ้น คงความหนุ่มสาวหรือว่าความอักเสบต่างๆ ก็จะรักษาได้ด้วย มันจะอยู่ในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนี้ เราควรจะต้องนอนหลับสนิทแล้ว ลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าช่วงนี้ใครนอนดึกนอนไม่พอนอนกระสับกระส่ายมีความเครียด หรือว่าปาร์ตี้เยอะไปหน่อยก็ต้องพยายามลดลงค่ะ เพื่อให้การนอนมีประสิทธิภาพฝ้าจะได้ดีขึ้นด้วยข้อที่ 3 นะคะ ให้ลองสังเกตดูว่าช่วงนี้การกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์หรือเปล่า ด้วยความเร่งรีบบางทีไปหยิบพวกประเภท อาหารกระป๋องกึ่งสำเร็จรูป หรือว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารขยะนะคะ กินไวกินเร็วกินด่วนก็จริง แต่ว่าสารอาหารไม่ค่อยได้ ตรงนี้เนี่ยต้องปรับค่ะ หันมารับประทานพวกผักผลไม้บ้าง ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มวิตามินซี หรือว่าในเรื่องของการเพิ่ม สารอาหารดีๆให้กับร่างกาย ตรงนี้ก็จะช่วยได้ทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้นผุดผ่องขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มพวกตระกูลสีๆทั้งหลายแครอท มะเขือเทศนะคะ เบอร์รี่ต่างๆ ผักโขม ผักบรอกโคลีก็จะช่วยได้ ข้อที่ 4 ค่ะ ให้สังเกตว่าช่วงนี้คุณดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่า ด้วยความที่หน้าฝนนะคะ ก็ต้องบอกว่าหน้าฝนมีความชื้น บางท่านก็ออกไปข้างนอกก็กลัวว่าจะปวดปัสสาวะบ่อย ก็เลยดื่มน้ำน้อย อากาศมันก็บางทีอึมครึมเย็นลง ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยกระหายน้ำ ก็ทำให้การดื่มน้ำเนี่ยน้อยผิดปกติ ดังนั้นเราควรจะปรับนะคะ คนที่เป็นฝ้าควรดื่มให้ได้น้ำดื่มวันละ 2-3 ลิตรค่ะ ปรับตรงนี้เพื่อช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีท็อกซ์ของเสียออกไป ผิวพรรณชุ่มชื้นเปล่งปลั่งขึ้น ฝ้ามันจะได้จางลง และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ให้สังเกตว่าช่วงนี้เรามีการไปเปลี่ยนครีม ใช้ครีมประเภทลดฝ้า ครีมแต้มสิว ครีมหน้าใสต่างๆ ที่เอามาใช้หวังผลที่จะรักษาสิวรักษาฝ้าก็ดี สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีสารแรงกัดลอกส่งผลแน่นอนค่ะ ทำให้ผิวคุณบาง ไวต่อแสง แม้แต่แสง UV หรือว่าแสงสีฟ้าก็กระตุ้นฝ้าได้ทั้งนั้น ก็ต้องงดนะคะ งดใช้ครีมขาวไวใสเร็ว หรือว่าพวกยาต่างๆ ที่ส่งผลให้ผิวมันบางลง หันกลับมาใช้สิ่งที่ปลอดภัยไร้สารก็จะช่วยได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้าเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอย่างเห็นผลปลอดภัยแล้วก็ไม่กัดลอก เรามีแนะนำรีวิวแบบเยอะมากๆ ทั้งจากไทยจากลาวและต่างประเทศด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ 3 ชิ้นนี้เดี๋ยวเราแนะนำสั้นๆเลยมีเซรั่มนะคะบีบีกันแดด KETHY และก็สบู่ค่ะสำหรับใครที่สนใจทักเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เห็นผลตรงใจจริงๆค่ะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ